สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รหัสผ่านที่ห้ามตั้ง ตำรวจเตือน รหัสผ่านที่ไม่ควรตั้งเด็ดขาด ป้องกันภัยออนไลน์ เตือนการตั้งพาสเวิร์ดหรือรหัสผ่านต่างๆ สิ่งที่ไม่ควรทำและรหัสที่ไม่ควรตั้ง เพื่อความมั่นคงและปลอดภัย เพจ Facebook ป้องกันภัยออนไลน์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงความปลอดภัยในการตั้งพาสเวิร์ดโดยระบุว่า พาสเวิร์ดคือรหัสผ่าน เป็นเครื่องหมายหรือสัญญาณลับในการใช้ตรวจสอบสิทธิ์ ระบุตัวตน ซึ่งรู้เฉพาะผู้ที่สมัครเพื่อเข้าใช้งานอุปกรณ์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ทำได้โดยการสร้างข้อความ เปลี่ยนตัวอักษร แทนตัวอักษรที่ต้องการจะใช้ อาจจะสลับตำแหน่งของตัวอักษรข้อความนั้น และใช้สัญลักษณ์แทนเป็นต้น เพราะฉะนั้นรหัสผ่านจึงเปรียบเสมือนกุญแจ ดอกสำคัญในการเข้าสู่ระบบบริการต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วไปบนโลกไซเบอร์ เช่นการเข้ารหัสเครื่องคอมพิวเตอร์ การเข้าผ่านรหัสอีเมล แม้แต่การทำธุรกรรมออนไลน์ ล้วนแต่ต้องใช้รหัสผ่านเป็นด่านแรกในการยืนยันตัวตนก่อนเสมอ ดังนั้นจุดประสงค์ของการมีรหัสผ่านเพื่อพิสูจน์ตัวตนให้ระบบทราบว่าเราคือผู้มีสิทธิ์ใช้งานจริงเท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่ระบบใช้งานได้ เพื่อความมั่นคง ปลอดภัย และการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบ รวมทั้งเพื่อไม่ให้ผู้คนที่ไม่หวังดี โดยเฉพาะมิจฉาชีพ สามารถคาดเดารหัสผ่าน และเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดาย จึงควรให้ความสำคัญกับการตั้งรหัสผ่านอย่างรอบคอบ และไม่ตั้งรหัสง่ายๆ ขอไปที เช่น เลขเรียง เลขวันเกิด เลขซ้ำ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ